ใช่ วันนี้เขามารับรถด้วยแหละ
อุ๊ยน่าอิจฉาจัง
ไปกับพี่ไหม
ไปค่ะ
หลังจากที่ฝ้ายได้ขึ้นรถกับพวกเด็กแว้นไป กลุ่มเด็กแว้นเหล่านั้นก็พาฝ้ายไปที่แหล่งมั่วสุมที่ใต้สะพานลอย
ทดสอบ เฮ้ยพวกเธอเป็นใครกันเนี่ย
ฉันน่ะเจ๊ใหญ่เมืองนนท์รู้จักปะ
งั้นเหรอ พวกเธอรู้จักฉันปะ ฉันอะชื่อกี่
ส่วนฉันน่ะชื่อก้อย
ฉันอะเป็นสกอยที่ใหญ่ที่สุดในที่นี่แล้ว อยู่มาตั้งแปดปี
นานไปปะ ปี
อุ๊ย อันนั้นนะลุง เดี๋ยวก็ออกละ
เขาบอกแล้วไม่ใช่หรอ
อุ๊ยงั้นเหรอ เนี่ย ฉันอะมียาตัวใหม่ด้วย กินปะ กินแล้วสวยสวย
เฮ้ยยาอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
ไม่ใช่ยาพาราหรอก
ใช่ กินแล้วสวยพอ มีนม เออเออเล่นแหละ ก่อนที่พวกเธอจะเข้าแก๊งฉันอะพวกเธอจะต้องเต้นเป็นก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่อะเต้นเป็นแล้วพี่อะรำเก่งมันหนูปะ
งั้นมาประชันกันเลย มา
เอามา
มา เพลงมา
ที่มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้พาไปสเกิร์ตมีผู้ชอบปล่อยสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้ปล่อยสงสัยผู้รู้ไอ้ฮะจะมองต้องเธออยู่แต่อยากรู้จะมีเปลี่ยนไปเป็นเติร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวที่มีแอบมอง
อุ๊ยเนี่ยเลิศมากรับเลย เข้าแกงเรามาเลยค่ะ ไป
หลายวันผ่านไปฝ้ายก็ไม่กลับบ้าน พ่อแม่ก็ต่างเป็นห่วง วันนี้พ่อแม่จึงมาทำบุญที่วัด เพื่อหวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์และลูกสาวกลับมาที่บ้านของตน
สวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
ในขณะนั้น ก็มีเพื่อนบ้านที่รู้จักเข้ามาทักทายพร้อมทั้งนินทาฝ้ายให้แม่ฝ้ายได้ฟัง
ไปไหนมาหรอ
อ๋อ ไปวัดมาจ้า ไปไหนมาจ้านี่
อ๋อจะไปวัดจ้า
อ๋อจ้า
เดี๋ยวนี้ลูกสาวเธอไปไหนหรอน้องฝ้ายอ่ะ
อ๋อ ลูกสาวฉันน่ะ มีรายงานต้องทำเคมีก็เยอะ ชีวะก็ทำโมเดลระบบนิเวศ โอ้ย เยอะบักคักเลยบาดนี
เนี่ยของน้องกิฟลูกฉันน่ะก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ก็รีบไปรีบกลับอ่ะไม่เหมือนน้องฝ้ายลูกเธอ
นี่ตายแล้วลูกสาวกูไปไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อวานอ่ะได้ข่าวว่าลูกสาวเธออ่ะไปกับผู้ชายด้วยนะ
จริงปะ
จริงสิ
ผิดเปล่า หนูผิดเปล่า
เราไม่ได้เป็นคนเห็นชาวบ้านเขาบอก
พ่อเอาไงดีวะ
อ๋อเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวฉันไปวัดก่อนนะรีบอ่ะ
บายบายจ้าอย่าได้พบเจอได้อีกเลยนะ
ทางฝั่งของชมพู่และมะปรางต่างก็เป็นห่วงฝ้าย จึงตัดสินใจโทรหาพ่อและแม่ของฝ้ายเพื่อถามว่าฝ้ายอยู่ที่ไหน
นี่เธอติดต่อฝ้ายได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
งั้นลองโทรหาพ่อกับแม่ดูนะ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา เป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้
ฮัลโหลนี่ใครครับ เพื่อนฝ้ายค่ะ
ฝ้ายอยู่บ้านไหมคะ เออฝ้ายไม่อยู่ครับ เออขอสายแม่หน่อยค่ะ ได้ครับได้ครับ
ฮัลโหลจ้าไผ่น้อนี่คอลเซ็นเตอร์บอ
ชมพู่เองค่ะ เพื่อนฝ้าย
เพื่อนฝ้ายชื่ออะไรเนาะ
ชื่อชมพู่เองค่ะ
พ่อพ่อเอาสมุดบัญชี เอ้ย เอาสมุดรายชื่อเพื่อนฝ้ายมาสิ เปิดหายด้วยนะ ชื่อผู้อ่ะ เห็นปะใช่ผู้บ้านชายพะเนาปะเนาะนี่
โอ้ใช่แล้วค่ะ
อ๋อว่าจะไหนนะลูก
เออฝ้ายกลับบ้านไหมคะ
โอ๊ยฝ้ายบ่ได้กลับดอกลูก ช่วงนี้เฮ็ดแต่รายงาน
อ๋อ โอเคค่ะ
อ๋อลูกแม่บ่ได้กลับบ้านมาหลายมือแล้ว แม่ว่าสิโทรหาตำรวจอยู่ ว่าแต่เบอร์ตำรวจเบอร์อย่างเนาะหนึ่งหกหกเก้าบ่
โอ้ยแม่จะบ้าเหรอคะหนึ่งเก้าหนึ่งสิคะ
อ๋อเท่าแล้วก็งี้แหละลูก แค่นี้เด้อ
โอเคค่ะ
อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ฝ้ายกำลังนอนหลับอยู่ ได้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เข้ามายื่นห่อยาจำนวนหนึ่งให้กับกลุ่มเด็กแว้นและกลุ่มสก๊อย
ว้ายปอกเก้าปอกแปดวิอะไรอ่ะ เอาอะไรมาให้เราเนี่ย
ยายา
ยาอะไรอ่ะ
เฮ้ยยาบ้า
มันจะดีเหรอ
ดีดีปื๊ดปื๊ดเลยดีด
จริงเหรอวิงั้นเราลองกินกันเถอะ อืม อ
แต่ทันใดนั้นเอ่งก็มีตำรวจกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมจับกุมกลุ่มเด็กแว้นและแก๊งสก๊อย
ร อย อืม วิ กินกินกินเข้าไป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 
ฝ้ายที่นอนหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ
อร่อย อุ๊ยอร่อยอ่ะ เอามาเยอะๆเลยนะ อะไรเนี่ย เนี่ยตำรวจแกเป็นใครจับฉันไปทำไม
แต่การที่ตำรวจได้เข้ามาบุกจับกลุ่มเด็กแว้นในครั้งนี้ ก็เป็นเพราะว่าพ่อและแม่ฝ้ายได้แจ้งความคนหาย
ทำไมไม่ใส่กุญแจมือให้ล่ะเออ
ตำรวจจึงสืบจนรู้แหล่งที่อยู่ของกลุ่มเด็กแว้นพวกนี้ และในที่สุดฝ้ายก็ถูกควบคุมตัวพร้อมกับกลุ่มเด็กแว้นและแก๊งสก๊อย และถูกจับส่งไปควบคุมพฤติกรรมที่สถานพินิจเป็นเวลาหนึ่งปี
โอ๊ยไป ไป ปล่อยสิ ปล่อย นี่จับคนหรือว่าจับหมาเนี่ย
แม่หนูขอ
อุ๊ย แม่แกแก่จังเลยอ่ะ
ไปกันไหมสกอยไปกันไหมมาไหม
มาสิ ใหญ่สิ
หนึ่งปีผ่านไป แก๊งสก๊อยเหล่าเด็กแว้นและฝ้ายถูกปล่อยตัวออกมา ฝ้ายกลับไปเรียนต่อ ส่วนกลุ่มสก๊อยที่ชอบเต้นกันอยู่แล้ว ก็รวมตัวกันเปิดชมรมเต้น เพื่อที่จะให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อุ๊ยพวกเธอ เธอ เราว่าเราอะไปตั้งชุมนุมเต้นกันเถอะ
เราว่ามันก็ดีนะ
ยาบ้ามันไม่อร่อยเลยแล้วมันก็ไม่ดีด้วย
ไม่ดี
ใช่ เนี่ย เดี๋ยวจะมีเด็กในชุมนุมเราอะมาเต้นให้ดูนะแกอยากดูปะ อยากดูปะ
อยากดูไหม
อยากดูใช่ไหมงั้นจัดไป
ต้องดิ้นไปก่อนถ้ามันยังไม่สิ้นคงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือทาสทองสาวขอแจ๊บกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่จะจำในทาสทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนเพราะถ้ากูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือทาสทองที่มองฟังเพื่อนลากูรถแรงสาดเพื่อนซิ่งกันจัดแต่ผมนี่ขับและคุณนั้นไม้หายขาดอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัด สวยกันนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ่อทุบแผ่นดินให้เป็นซาวเพราะกูแม่งกินลาวไปให้มึงได้ยินอ่อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้พวกเบาตัวตนที่เด่นชัดเอาแค่แต่ธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ไม่ยอมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่เคยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบปล่อยสเกิร์ตแบบเลดผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้ไรจะมองก็เป็นคนดีแต่อยากมีตัวเองเปลี่ยนไปเซนเตอร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวทุกที